วันนี้เรามีเรื่องที่ต้องกลับมาเตือนชาวเน็ตกันอีกครั้งแล้วด้วย
ครับผมเอาประโยคสั้นๆง่ายๆก่อนหน้านี้เราเคยย้ำเตือนไปแล้วนะว่าถ้าคิดจะด่าคิดถึงแมทแล้วก็อีกหลายคนเลยนะที่ก่อนหน้านี้ผ่านมา
เออ ใช่
ล่าสุดมีอีกหนึ่งตัวละครแล้วคุณผู้ชมจำชื่อนี้ไว้ให้ดีคิดจะด่าคิดถึงอาร์ตพศุตม์คุณผู้ชมนี่คืออุทาหรณ์เตือนเลยนะชาวเน็ตที่เป็นเกรียนคีย์บอร์ดเดี๋ยวนี้ออกความเห็นเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าไปวิพากษ์ด่าหรือหมิ่นประมาทเนี่ยโดนฟ้องได้ง่ายเพราะคุณอาร์ตพศุตม์นี้เป็นคนจริงฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดครับนักแสดงหนุ่มกล้ามโตคนนี้อาร์ตพศุตม์ครับตอบชัดๆกับทีมบันเทิงเลยว่าฟ้องชาวเน็ตไปแล้วเรียบร้อยเป็นชาวเน็ตที่มาโพสต์แซะโพสต์ด่าไม่หยุดในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เลยแจ้งความไปในข้อหาหมิ่นประมาทซึ่งตอนนี้ยื่นเรื่องไปแล้วประมาณ8ราย9รายจากในรายชื่อ60ชื่อฮะ
โอ้โหเรียกว่าค่อนข้างจะเป็นจำนวนที่เยอะมากเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมคือถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้นะคะพี่อาร์ตพศุตม์เนี่ยเขาได้มีการนำแชทข้อความการสนทนาค่ะเป็นแชทการสนทนาระหว่างเจ้าตัวกับชาวเน็ตรายหนึ่งนะคะนี่คือภาพที่เขาเนี่ยส่งข้อความมาค่ะเพื่อเป็นการขอโทษขอความเห็นใจนะคะเพราะว่าได้รับเอกสารทางกฎหมายส่งไปถึงหน้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็บอกเนี่ยคุณผู้ชมลองอ่านดูนะเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นแค่คนธรรมดาหาเช้ากินค่ำอยากจะให้พี่อาร์ตเนี่ยช่วยยกโทษให้นะคะซึ่งพี่อาร์ตเขาตอบกลับไปโดยย้ำเจตนาค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะว่าสำหรับกรณีนี้ไม่มีการยอมความและจะรับคำขอโทษเป็นจำนวนชุด
เยอะมาก นี่ โอ้โห
PPE จำนวน 1,000 ถึง 2,000 ชุดเท่านั้นนะคะก่อนจะกล่าวทิ้งท้ายว่า กราบอนุโมทนาบุญในประโยคสุดท้ายของแชทด้วย
คือประมาณว่าตบหัวแล้วลูบหลังเบาๆว่าถึงคุณจะไม่รับการยอมความแต่คุณได้ทำบุญนะอะไรประมาณนั้นคือหลายคนทราบดีนะครับว่าคุณอาร์ตเนี่ยเขาทำบุญด้วยการแจกจ่ายชุด PPE อยู่แล้วให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือใครก็แล้วแต่นะครับล่าสุดเนี่ยนะครับในแคปชั่นที่เจ้าตัวเขียนบรรยายใต้ภาพเนี่ยก็ฝากถึงเกรียนคีย์บอร์ดที่ไปด่าดาราคนอื่นๆไปด่าคนอื่นๆแบบนี้ด้วยนะครับบอกว่าพี่ๆที่พิมพ์เก่งทั้งหลายครับหมายเรียกกำลังไปนะครับ8 ท่านแรกไปแล้วนะตอนนี้ท่านอื่นๆกำลังตามไป
ค่ะ อุ้ย
coming soon โอ้อย่างกับโปรแกรมหนังคุณผู้ชมรอบหลังเนี่ยจะมีอีก20กว่าท่านทั้งแอคหลุมแอคอวตารแอคจริงคุณผู้ชมนึกภาพตามออกถูกไหม
ทุกแอคแหละ
เหมือนแบบไปทำคอมเมนต์ปลอมๆมาฉันไม่มีตัวตนตามจับยากจริงๆตามจับได้นะคุณผู้ชมเขาบอกว่าคงจะได้ชุด
ได้
PPE ทะลุ 30,000 ชุดแน่ๆ #กราบอนุโมทนาบุญซึ่งแน่นอนครับมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความเห็นสนับสนุนหนุ่มอาร์ตเดินหน้าให้เดินหน้าเอาเรื่องให้ถึงที่สุดด้วยนะครับทีนี้หลายคนก็จะงงว่าทำไมต้องเอาเรื่องเขาขนาดนั้นสาเหตุเป็นอย่างไรทำไมหนุ่มอาร์ตคือไม่ทนแล้วแล้วต้องแจ้งความขนาดนี้ลองไปฟังครับ
ผมทำอะไรผิดถึงด่าผมตอบจากจิตใจตัวเองโดยวางอคติทุกอย่างลงอยากให้คนอื่นๆที่ดูอยู่ตอนนี้รับรู้ว่าดาราศิลปินต่อให้เป็นบุคคลสาธารณะก็เถอะเขาก็เป็นมนุษย์เป็นหัวใจไม่ใช่ถังขยะที่ใครจะมาด่าก็ได้ต้องถามกลับอย่างนี้บางคนเนี่ยด่าผมทำไมเพราะผมทำให้หมอให้บุคลากรทางการแพทย์อยู่ให้พี่น้องเรือนจำให้พี่น้องเอื้ออาสา ให้พี่น้องมูลนิธิได้เขาได้ปลอดภัยจากโควิดพูดดีๆกันไม่เป็นหรอวิจารณ์ได้วิจารณ์กับคำด่ามันคือคนละอย่างผมไม่ได้เป็นเทพไม่ได้เป็นคนวิเศษวิโสมาจากไหนก็เพราะผมยอมไงพวกคุณถึงได้แบบนี้ไงครั้งนี้ก็ผมก็ฟ้องเงินที่ผมได้จากฟ้องจะเอาไปชุด PPE จะเอาไปทำการกุศลให้หมดจะไม่เก็บเข้ากระเป๋าแม้แต่บาทเดียวก็อนุโมทนาบุญด้วยครับได้ทำบุญร่วมกันไม่รับกระเช้าเงินสดรับเพื่อจะเอาไปซื้อ PPE อันนี้คือการเมตตาแล้วคนเราเวลามันจะขอโทษอ่ะมันจะขอโทษจากหัวใจเหมือนทิมด่ามันทิมจากหัวใจไม่โกรธไม่เกลียดแค้นอยากจะด่าอีกก็ยอมรับก็ตรวจเงินในกระเป๋านิดนึงไม่รับเงินสดก็ได้ไปหาชุด PPE มาให้เลือกเอาอยากได้แบบไหนจัดให้แต่ถ้าขอโทษพี่อาร์ตหนูยอมความหนูเถอะไม่ได้ไม่ยอม
โอ้โห คือถ้าไปดูแคปหน้าจอของพี่อาร์ตหลายๆอันเนี่ยจะมีลักษณะอย่างนี้มาเยอะมาก ขอโทษขออภัยนะ
อืม
ยกยอมความให้เถอะอะไรแบบนี้
ค่ะ
ยืนกรานว่าไม่ได้เพราะถือว่าการที่คอมเมนต์ไปแล้วมันมาจากความคิดแล้วนะ จะบอกว่าไม่คิดไม่ได้
อืม
เมื่อกี้เห็นภาพไหมฮะ อยู่ในรถ ก็คือคุณอาร์ตกำลังเดินทางไปแจกจ่ายชุด PPE เพิ่มนะเมื่อกี้นี้
โอ้ทันทีเลยเหรอ
พอดีเลย ก็อาจจะเป็นของที่เขาทำอยู่แล้วด้วยนี่มีแจกเจลล้างมืออะไรแบบนี้
<laughs> อื
คือก็คงต้องแยกเรื่องจริงๆคุณผู้ชมครับ
ม
เราอาจจะชอบไม่ชอบผลงานอะไรเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่ในการทำความดีก็น่าแปลกที่ทำไมเราจะต้องด่ากันด้วย
นั่นน่ะสิ
คุณผู้ชมเอาง่ายๆเลย เราเจอหน้ากันตรงๆตัวๆแบบนี้เราด่ากันเหรอเราไม่นะ
พัตโตะ
แล้วทำไม
ทำไมถึงทำแบบนี้
หนูด่าพี่เหรอ
ไม่
อ่ะ PPE นะฮะ
<laughs> เป็นการวิพากษ์วิจารณ์
<laughs> คือถ้าวิพากษ์วิจารณ์โดยทั่วไปตามสุจริตชนได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าการคอมเมนต์ในโลกโซเชียลระมัดระวังมีสตินิดนึงครับ
เออ
อย่าเผลอตัวแบบว่าด่าเสียหายๆผลลัพธ์ที่ตามมามันไม่คุ้มจริง ๆ นะฮะ
ใช่แล้วต้องบอกว่านี่เป็นกรณีศึกษาซึ่งไม่ใช่กรณีแรกเพราะฉะนั้นหวังว่าชาวเน็ตจะได้รับการเรียนรู้กันไปนะคะ
ถูก
เอาล่ะตอนนี้นะคะมาที่เรื่องราวดีๆบ้างดีกว่าคุณผู้ชมเมื่อวันก่อนนะคะ
ครับ
เราเนี่ยได้แสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวป้ายแดงนะคะนั่นก็คือพี่หญิงรฐาแล้วก็แฟนหนุ่มนักธุรกิจตุลตุลยเทพเข้าพิธีมั่นค่ะพร้อมกับจดทะเบียนสมรสนะคะเรียกว่าเป็นแบบเรียบง่ายมีแค่ผู้ใหญ่จาก2ครอบครัวเท่านั้นและไม่ต้องเป็นห่วงนะคะไม่เกิน10คนเป็นไปตามมาตรการที่รัฐกำหนดค่ะซึ่งมีการจัดตามที่หมอดูเขาเคยทักไว้นะคะว่าให้พี่หญิงเนี่ยจัดงานวิวาห์แบบเงียบๆเป็นการถือเคล็ดนะคะชีวิตรักเนี่ยจะได้ยืดยาวเขาบอกว่าทำตามเคล็ดนี
อืม อ๋อเป็นไอ้เดียแบบหนึ่งด้วยแล้วก็ช่วงโควิดพอดีด้วย
พอดีกับช่วงจังหวะด้วยไงโควิดด้วย
แล้วก็โป๊ะเป๊ะไปหมดเลยนะฮะเมื่อวานนี้ฮะเราได้คุยกับแม่น้อยโพงามก็คือคุณแม่ของพี่หญิงรฐานะครับแม่น้อยโพงามเปิดใจกับเรานะครับว่ากลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยนะคือความรู้สึกมันคือ
ค่ะ
ลูกสาวอะโตเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วเห็นมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะ
อืม
ล่าสุดครับทีมวันบันเทิงของเราสัมภาษณ์เจ้าสาวป้ายแดงด้วยคือคุณหญิงรฐาเนี่ยนะครับบอกกับเราว่าวันจดทะเบียนสมรสทุกอย่างกระทันหันมากเพราะเพิ่งตัดสินใจเปลี่ยนแผนมาจัดแบบงานเล็กๆเมื่อเมษาที่ผ่านมานี่เองส่วนชีวิตหลังแต่งงานจะเป็นอย่างไรหญิงรฐาจะเปลี่ยนนามสกุลไปใช้นามสกุลสามีหรือเปล่าให้เธอเล่าเลยครับ
ไม่ได้เปลี่ยน เช็คหมอดูเหมือนกัน แต่ก็เปลี่ยนจากนางสาวเป็นนางค่ะ แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนนามสกุล ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าจะย้ายไปอยู่บ้านพี่ตุลเลย เราก็ยังเป็นห่วงเขาในเรื่องของการดูแลตัวเอง ก็พยายามที่จะอยู่สองบ้าน ก็คือก็จะอยู่บ้านตัวเองด้วย เพราะว่าก็แม่ก็อายุมากแล้ว แล้วอีกเรื่องนึงคือถ้าสมมติเกิดมีลูกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เคยคุยกับเขาว่าก็คงกลับมาอยู่บ้านแม่ เพราะว่า คือบ้านพี่ตุลเนี่ยมีแค่พี่ตุลกับพี่สาว คราวนี้บ้านแม่เนี่ยคือมีแม่มี พี่สาวอีกคนนึงที่เลี้ยงหญิงมาตั้งแต่อายุ13อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเลี้ยง ถ้าเรามีลูกเราเลี้ยงคนเดียวไม่น่ารอด ก็เลยคิดว่าถ้ามีลูกก็คงกลับมาอยู่บ้านแม่มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้อยู่ใน plan เลยค่ะ คือเป็นคนที่มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ดังนั้นมันก็เลยไม่ได้โฟกัสว่าต้องมีแบบภายในปีนั้นปีนี้อะไรเงี้ย เป็นเรื่องธรรมชาติเลย หญิงก็เชื่อในเรื่องของธรรมชาติด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าแบบไม่มีภายในแบบ2-4 ปีอะไรเงี้ย หญิงก็คงไม่ plan จะมีอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ
บางคนเขาก็อาจจะใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์ให้มีน้อง บางคนก็ปล่อยไปตามธรรมชาติถือว่าถ้าหากว่าเขาอยากมาเกิด
ครับ อะฮะ
เขาก็อาจจะมาเอง เอาเป็นว่าถ้าหากว่ามีน้องเมื่อไหร่ก็มาบอกเราด้วยก็แล้วกันนะคะ
อืม
ขอแสดงความยินดีกับบ่าวสาวป้ายแดงอีกครั้งหนึ่งด้วย อันนี้ไม่ซีเรียสเรื่องลูกนะคะ
ครับ
มาที่หนึ่งคุณพ่อคุณแม่เรียกว่าเป็น
อืม
ว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอีกคนหนึ่งนะคะคุณตะวริศค่ะ
ครับผม
แล้วก็ภรรยาสาวนะคะ คุณแอนวริษฐาค่ะตอนนี้ศรีภรรยาเนี่ยตั้งครรภ์ลูกชายคนแรกได้ 6 เดือนแล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยพี่ตาเขาพักงานมาประมาณ 2 เดือนเต็มๆเลย ก็เลยใช้เวลาทั้งหมดนะคะในการทุ่มเทดูแลภรรยาเรียกว่าเต็มที่แบบ 100% ไปเลย หลังจากเมื่อช่วงตั้งครรภ์ประมาณสัปดาห์ที่ 11 หรือประมาณ 3 เดือนคุณผู้ชม พี่แอนเนี่ยเขามีอาการที่เหมือนว่าเลือดไหลไม่หยุดก็เลยเหมือนคล้ายกับอาการเป็นภาวะแท้งคุกคามนะคะ แต่ก็สามารถรอดมาได้อย่างปลอดภัย
ใช่คุณหมอบอกนะครับว่ามันเป็นภาวะรกเกาะต่ำซึ่งเวลาอายุครรภ์มากขึ้นแล้วเนี่ยมดลูกเนี่ยครับมันจะดันตัวขึ้นไปเองโดยอัตโนมัตินะฮะทำให้พี่ต๊ะเนี่ยเป็นห่วงมากคือตอนนั้นเนี่ยที่ผ่านมาถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่ออกจากบ้านเลยนะคือกลัวฮะถ้าเกิดออกไปทำงานไปเจอคนแล้วติดโควิดกลับมาภรรยาก็จะลำบากแล้วก็จะส่งผลถึงลูกได้ด้วยนะครับคุณต๊ะยอมรับต่อนะครับว่าไปปรึกษาคุณหมอเรื่องที่คนท้องจะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ทำได้หรือเปล่าน่าเป็นห่วงน่าคิดเหมือนกันนะเพราะว่าคุณแม่หลายคนก็กังวลอยู่ไม่กล้าฉีดเพราะว่าอาจจะกระทบต่อลูกในท้องไหมเรื่องนี้คุณหมอแนะนำตะวริศแล้วก็ภรรยาให้ฟังแล้วเรียบร้อยรายละเอียดเป็นอย่างไรฟังพี่ตะครับ
ค่ะ
จริงๆผมเพิ่งปรึกษาคุณหมอมานะที่ไปมาล่าสุดอะคุณหมอว่าคนท้องฉีดได้นะครับส่วนตัวที่ผมปรึกษามานะผมคิดว่าควรจะฉีดเพราะว่าเวลาคุณแม่ท้องแก่ขึ้นอะสัก8
ค่ะ ค่ะ
เดือน9 เดือนแล้วปอดเขาทำงานหนักอะเดี๋ยวถ้าเกิดมีภาวะติดขึ้นมาแล้วลงปอดเนี่ย ผมว่าอันตรายกว่านะผมก็จะลงทะเบียนไปฉีดเหมือนกันผมก็รออยู่ว่าจะได้เมื่อไหร่คุณหมอที่ผม
อืม
ฝากครรภ์ไว้อะไรเงี้ยแนะนำให้ฉีดดีกว่าสำหรับคนท้องก็เราก็เชื่อหมอนะ <laughs> ที่หมอแนะนำเราก็ทำตามอะครับ
ค่ะ ซึ่งถ้าคุณแม่ฉีดแล้วคือลูกนี่คือจะได้ภูมิไปด้วยไหมพี่ตะคุณหมอบอกไหมคะ
อันนี้ไม่แน่ใจอะครับว่าภูมิจะถึงลูกไหมอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้อาจจะกันแค่คุณแม่มั้งครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ถามคุณหมอว่าควรฉีดไหมคุณหมอว่าควรฉีดเราก็เชื่อหมออะ
คืออันนี้ต้องบอกว่าในเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะเรา
ครับ
อันนี้คือเห็นด้วยกับการที่เรามีสิทธิ์ในร่างกายของตัวเองว่าจะฉีดหรือว่าไม่ฉีดนะคะ
อืม
หลายคนก็เลือกที่จะปรึกษาคุณหมอและเชื่อเตยเถอะเชื่อคุณหมอดีที่สุดเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าอะไรที่ดีกับร่างกายเราเนี่ยคือคุณหมอเขาเรียนมาเขาก็จะรู้ว่าอะไรที่ควรอะไรไม่ควรอะไรแบบนี้นะคะ
อืม ในข้อแรก ครับ คืออีกข้อหนึ่งก็คืออยู่ตรงที่ว่าแต่ละคนร่างกายสภาพร่างกายสุขภาพไม่เหมือนกัน
ใช
สภาวะไม่เหมือนกันคุณหมอที่เราไปปรึกษาเนี่ยท่านจะทราบดีที่สุดแนะนำให้ปรึกษาก่อนนะแล้วก็ค่อยตัดสินใจนะสำหรับทุกคนนะครับ
่ มาที่เรียกว่าเป็นคุณพ่อลูกอ่อนแล้วก็แล้วกันนะคะพี่อี๊ดโปงลางคนนี้เขาบอกเลยนะว่ารู้ซึ้งถึงการดูแลลูกเลยจริงๆ
ครับ โอ้โห ยังไง
ตอนนี้กำลังติดน้องนาวานะคะเป็นลูกชายวัย10 เดือนตอนนี้ติดหนักมากๆเลยเรียกว่าเขาบอกว่าทำงานเสร็จปุ๊บก็คือรีบพุ่งตัวกลับบ้านทันทีเพราะว่าคิดถึงลูกชาย
อื
คือหน้าที่หลักๆเนี่ยพี่อีทเขาจะออกจากบ้านนะคะไปทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวส่วนหน้าที่เลี้ยงลูกจริงๆก็ยกให้เป็นหน้าที่หลักของภรรยานั่นแหละแต่เขาก็ช่วยเลี้ยงลูกเยอะมากเลยนะ
ม คือทั้งป้อนข้าวอาบน้ำเปลี่ยนผ้าอ้อมกล่อมลูกเข้านอนพี่อีททำหมดเลยนะครับพี่อีทยอมรับครับว่าการเลี้ยงลูกน้อยเนี่ยมันเหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะตอนนี้เนี่ยเข้าใจความรู้สึกของคนเป็นแม่เลยว่าต้องใช้ความอดทนสูงมากในการเลี้ยงลูกน้อยทุกวันลองฟังพี่อีทเล่าครับ
ช่วยภรรยาเลี้ยงครับป้อนข้าวบ้างแต่ว่าผมเคยเอาลูกนอนกลายเป็นว่าเขาไม่นอนเขาเล่นกับเราอยู่นั่นแหละเราก็คนที่เล่นกับเขาก็อุ้มพาลูกเดินเหนื่อยนะเลี้ยงลูกผู้ชมผมเคยอยู่แค่เราแค่ครึ่งชั่วโมงเองแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะพาเขาทำอะไรอ่ะพอลูกงอแงเราจะทำไงดีก็อุ้มไปอุ้มพออุ้มก็ปวดแขนปวดแขนแล้วก็ต้องหาอะไรมาใส่เอวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น คนที่เลี้ยงลูกถือว่าเป็นคนที่เก่งมากๆเป็นคนที่มีความอดทนมากๆถึงจะเลี้ยงเด็กได้เพราะเราเคยเลี้ยงไม่ถึง1ชั่วโมงเราก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ก็ถือว่าสนุกดีครับช่วยแม่เขาบ้างครับรู้สึกว่ามันชีวิตมันก็มีความสุขแล้วก็มี จุดมุ่งหมายมากขึ้นเลิกงานมาต้องรีบกลับมาหาลูกชายครับ
เนี่ยเนาะคุณผู้ชมเห็นภาพลูกชายเมื่อกี้แล้วก็คือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณพ่อถึงได้ติดหนักมากนะคะ
น่ารัก
คือเชื่อว่าเป็นความสุขของคนเป็นพ่อเป็นแม่แหละ
ครับ
เลี้ยงลูกไม่ว่าจะเหนื่อยขนาดไหนนะคะแค่ได้เห็นพัฒนาการของลูกแค่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนี่ก็คือความสุขของคนเป็นพ่อเป็นแม่แล้วบอกเลยว่าลูกชายน่ารักมากจริงๆ
จริงนะแล้วดูโฟกัสดีอ่ะโตขึ้นอาจจะเผลอๆเข้าวงการได้นะ
ไม่แน่อาจจะตามรอย หน่อย
คุณผู้ชมครับหลาย ๆ ครั้งเรานำเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงเนี่ยมาเล่าให้ฟังเพราะบางทีเราก็ได้เรียนรู้มุมมองบางอย่างได้ บางอย่างเป็นอุทาหรณ์มาปรับใช้ได้ด้วย
ค่ะ
เรื่องราววันนี้คุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของตำนานตลกหน้านิ่งปลาคาร์ฟเชิญยิ้มครับหลายคนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไอดอลวงการตลกของเขาในอดีตเลยนะโดยเฉพาะสมัยคาเฟ่ตลกม้วนวิดีโอจำได้ไหมฮะเมื่อก่อนเลยคุณเกิดหรือยังผมไม่แน่ใจคุณเตย
ทันฉันก็ทันว่ากรอกลับไป
นะเป็นยุคที่รุ่งเรืองมาก
เด็กสมัยนี้ไม่เข้าใจกรอกลับไปแปลว่าอะไร
อะไรนะ อ๋อ ไม่รู้จักคำว่ากรอเหรอเดี๋ยวนี้รีวายอะไรอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวนี้รู้จักแต่ไปข้างหน้าไปข้างหลังอะไรแบบนี้แต่ตอนนั้นคือตลกคาเฟ่รุ่งเรืองมากไงสำหรับคุณปลาคาร์ฟเชิญยิ้มก็เช่นเดียวกันแต่มันก็มีเหตุการณ์พลิกผันนะชีวิตก็เปลี่ยนไปนะครับถึงขั้นตอนนี้ขัดสนตกงานขาดรายได้สาเหตุหลักๆถ้าไม่นับเรื่องที่ปี
ค่ะ
40 กว่าๆที่ผ่านมาตลกคาเฟ่หายไปนะก็มาเจอโควิด
ค่ะ
-19 ตอนนี้นี่แหละนะครับเจ้าตัวในเปิดใจกับวันบันเทิงของเรานะครับยอมรับว่าขัดสนจริงหลายคนเข้าใจผิดว่าการเป็นตลกมันต้องร่ำรวยมีเงินฟู่ฟ้าเป็นซุปเปอร์สตาร์แต่จริงๆแล้วก็คนธรรมดาหาเช้ากินค่ำนี่แหละครับ
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะจริงๆแล้วถ้าเทียบกันนะคะในวงการตลกเมืองไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าพี่ปลาคาร์ฟนะคะก็ไม่ได้งานชุกเท่ากับตลกเบอร์ต้นๆของเมืองไทยหลายๆคนนะคะและอย่าลืมว่ายังมีตลกรุ่นใหม่ๆเกิดขึ้นอีกแทบจะทุกปีแทบจะทุกเดือนเลยก็ว่าได้พี่ปลาคาร์ฟจะว่ายังไงนะคะไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ตั้งแต่คาเฟ่ปิด 10 ปีนะ 10 ปีคาเฟ่ปิดเนี่ยงานประจำเราไม่มีแล้วเรามีภาระต้องผ่อนบ้านผ่อนรถบางเดือนก็ได้บางเดือนไม่พอก็มีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทนมาแต่ก็มันยังทนได้มันยังพอมีงานรองรับบ้างแต่พอเจอโควิดเนี่ยเราทำงานไม่ได้เลยเขาให้หยุดหมดหยุดทุกอย่างเขาไม่ให้จัดงานแล้วก็ของที่เราขายก็ขายไม่ดีขายเครื่องดนตรีไทยครับก็พอขายได้เดือนนึงก็ยังมีกำไร 5-6 พัน 10,000อะไรก็ยังพอใช้จ่ายได้เลยแต่ตอนนี้มันขายไม่ได้เลยลงทุนเยอะนะบางคนบอกอ้าวได้ที่ได้เงินมาเยอะแยะไปไหนหมดก็ผมเอามาลงทุนไงและจ่ายเยอะนะใช่ทุกคนเข้าใจแล้วบางคนข่าวออกไปก็เม้นมาว่าทำไมตอนคุณมีคุณทำไมไม่เก็บไม่มีแล้วคุณจะมาโอดควรทำไมผมไม่โต้เถียงอะไรเพราะว่าเขาไม่เข้าใจหรอกเขาไม่ได้เป็นเราผมลงทุนทำอะไรผมมีภาระอะไรที่ผมจะต้องจ่ายเหมือนคุณเหมือนกันคุณเกิดมาคุณทำงานคุณอาจจะมีเงินเดือนคุณก็ต้องมีภาระเหมือนกันบางคนคิดตีรวมอุ้ยงานเยอะมีชื่อเสียงจะต้องมีไม่ใช่อย่างนั้นนะบางคนมีชื่อเสียงบางคนก็ภาระเยอะนะยิ่งดังยิ่งภาระเยอะนะพอมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ปุ๊บไองานที่เรารับไว้มันมีนะแต่เขาคืนหมดเพราะว่ามันจัดไม่ได้
โอ้ต้องบอกว่าหลาย ๆ คนประสบปัญหาเหมือนกัน แต่อาจจะแตกต่างที่รายละเอียดสำคัญหนึ่งอย่างเมื่อสักครู่นี้ผมว่าน่าจะเหมือนกันนะ
ค่ะ
คือบางทีแล้ว เราเจอคนวิพากษ์วิจารณ์เรา เราก็หมดกำลังใจเพราะเขาไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงที่เรากำลังทำหรือเคยทำไปนะครับ อย่างกรณีนี้เนี่ยฮะอย่างที่พี่ปลาคาร์ฟเล่าเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่า เงินที่ได้มาก็เก็บส่วนหนึ่งใช้ส่วนหนึ่งแต่สำคัญคือเอาไปลงทุน
ค่ะ อืม
แต่พอเจอวิกฤตเศรษฐกิจบ้างเจอโควิด -19 แบบนี้บ้างขายไม่ออก
ใช
คือทุนมันก็จมอยู่ตรงนั้นนะครับว่ามีปัญหาเกิดขึ้นตามมาโชคดีหนึ่งอย่างฮะก็คือมีมิตรรักเยอะมากพอมีปัญหาแบบนี้ครับรุ่นน้องตลกหลายๆท่านครับทั้งคุณตั๊กบริบูรณ์คุณบอลเชิญยิ้มคุณเอ๋เชิญยิ้มรวมถึงคุณนุกสุธิดาด้วยนะครับพอทราบข่าวก็ช่วยเหลือฮะโอนเงินให้บ้างช่วยเหลือในเรื่องต่างๆบ้างก็เป็นโชคดีที่มีมิตรภาพมีไมตรีจิตจากเพื่อนๆพี่น้องแบบนี้นะครับเป็นกำลังใจให้จริงๆคุณผู้ชมครับช่วงนี้ลำบากกันหมดเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเราลองย้อนดูตัวเองว่าเรามีความสามารถอะไรอยู่
่ อืม อืม
เรายังทำอะไรได้เราค่อยๆนำมันออกมาเชื่อว่าจะหาเลี้ยงชีพเราได้อย่างแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วยังคงเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะมาที่เรื่องของดีเจคนเก่งคนนี้บ้างดีกว่านะคะพี่ดาด้าหลายคนอาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของเธอจริงๆใส่แมสอยู่ถ้าหากว่าถอดแมสมาหลายคนทักเลยนะว่าเอ๊ะ
ครับ นี่
หน้าตาแปลกไปดูเปลี่ยนไปดูแบบหน้า V shape จนเพื่อนพ้องในวงการเนี่ย ก็คือเข้ามาเมนชื่นชมนะคะว่าพี่ดาด้าดูสวยขึ้นผิดหูผิดตาเลยหลังจากที่เจ้าตัวนะคะมีการโพสต์คลิปรีวิวการทำศัลยกรรมครั้งแรกเป็นการทำ Endotine นะคะแล้วก็ดึงหน้าส่วนล่างดูดไขมันตรงเหนียงนะคะเก็บกรอบหน้าให้มันชัดขึ้นซึ่งทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยใช้เวลาทำนานกว่า 10 ชั่วโมงเลยทีเดียวแต่ออกมาเป็นยังไงคะ
โอ้โห วีเชฟ
V shape
ดูหน้าเด็กตอนแรกก็แบบเอ๊ะหรือ
เล็กลง
เราเห็นเขาใส่หน้ากากนานจนเราจำไม่ได้หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่นะคือทำมาจริงๆแล้วก็เล่าให้ฟังเลยนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมวันนี้ผู้หญิงวัย
ไม่ใช่เปลี่ยนจริงๆ
40 คนนี้จึงยังดูเด็กดูสวยพอดูเด็กหลายคนเลยแซวคุณผู้ชมฮะบอกว่าเฮ้ยเอาใจหรือเปล่าเอาใจแฟนเด็กหรือเปล่าคือแฟนพี่ดาด้าตอนนี้คือหนุ่มเกาหลีไงชื่อว่าเจสัน่แวงนะครับแต่พี่ดาด้าว่าอย่างไรใช่หรือไม่ลองฟังเธอครับ
<laughs> ใช
ตั้งใจไว้แล้วว่าเมื่อเราอายุ 40 อ่ะอยากดึงหน้า เพราะว่ามันเริ่มแบบพอ 38 อะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นได้ว่าช่วงนี้แก้มมันจะห้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้าเป็นคนมีแก้มแล้วก็เลยไปปรึกษาหมอจริงๆอ่ะศึกษาข้อมูลมา 2 ปี พอทำออกมาก็ happy ตั้งใจไว้อยู่แล้ว เป็นคนแบบรักสวยรักงามเราชอบแบบการทำศัลยกรรมเล็กๆน้อยๆ
คิดอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ตอนนี้พักก่อนเลย ถ้าทำแบบคงแบบอีกหน่อยแก่ไปก็คงอยากจะทำตา ส่วนมากด้าไม่ได้ทำปรับให้มันเปลี่ยนนะ แต่อยากจะปรับให้มันดูคงสภาพให้เราดูเด็กลง เพราะคนเราพออายุเยอะขึ้นเนาะเลข4แล้วอะบางทีตามันก็จะตุยๆลงมาหนังตามันหย่อนลงมาก็อาจจะเก็บให้มันแบบดูสวยงามมากขึ้น
มันก็เป็นธรรมดาคือการมีแฟนเด็กมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าเรื่องของความสวยความงามบอกเลยคุณผู้ชมค่ะเราเป็นผู้หญิงอย่าได้หยุดสวยค่ะมันไม่มีคำว่าสวยเกินไปสำหรับผู้หญิงเพราะฉะนั้น
สวยงาม เออ เลิศ ครับ
ทำไปเลยหลายคนเขาก็ใช้เวลาว่างในช่วงโควิดแบบนี้ไปอัพหน้าซะเลย
ไม่มีใครเห็นอยู่แล้วบังแมสไว้พอเปิดหน้าได้วันหนึ่งปุ๊บอุ้ยสวยหล่อเลย
ใช่ ดูปกติดูปกติ
ดีจริง
ไม่เห็นกันนานหน้าก็เลยเปลี่ยนเท่านั้นเองนะคะจากเรื่องสาวสวยมาที่เรื่องหนุ่มหล่อกันบ้างคุณผู้ชม
ๆอ๋อ โอเค จัดมา
ย้ำว่าหล่อมากแล้วก็ตอนนี้นะคะ
ได้
ได้หัวใจสาวน้อยสาวใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับหนุ่มลูกครึ่งลุคอิชิคาวะนั่นเอง คนนี้ขวัญใจ่เตยเหมือนกัน
นี
เป็นนักแสดงเป็นนายแบบลูกครึ่งสัญชาติญี่ปุ่นอเมริกันนะคะ กับบทบาทล่าสุด หลายคนเห็นตัวอย่างซีรีส์เรื่องนี้กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอสสุดหล่อในซีรีส์นายคะอย่ามาอ่อยทางช่อง GMM 25 แค่ชื่อนี่
โอ้แค่ชื่อซีรีส์นี่น่าสนใจแล้วนะ
คือถามจริงๆพี่พัฒน์ถ้าในชีวิตมีเจ้านายหน้าตาแบบเนี้ย
โอ้ตาย
ใครจะไปมีสมาธิในการทำงาน
เขาอ่อยหรือเปล่าหรือคุณคิดไปเองอันนี้ไม่รู้นะต้องไปดูในซีรีส์นะแต่ล่าสุดเราได้เจอลุคคุณผู้ชมครับแล้วก็ให้เขาอัปเดตเลยว่าชีวิตการทำงานในวงการในเมืองไทยเนี่ยเป็นยังไงเขาบอกอย่างนี้ฮะว่าทำมาหลายงานแล้วนะถ่ายแบบถ่ายโฆษณาซีรีส์ก็หลายเรื่องแต่มันยังมีเรื่องหนึ่งที่กังวลอยู่ฮะที่ต้องปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตลอดเวลาการสื่อสารฮะ
อืม อ๋อใช
การพูดสำเนียง่บางทีมันยากนะภาษาไทยเป็นอุปสรรคอย่างไรบ้างให้ลุคเล่าให้ฟังครับ
จริงๆ สิ่งที่ยากที่สุดน่าจะเป็นนี่แหละครับ การสัมภาษณ์ <laughs> เพราะว่าต้องตอบแบบ สดๆ ต้องคิดเยอะๆ แล้วก็เพราะว่าลูกต้องแบบคิดภาษาอังกฤษก่อนแล้วค่อยแปลเป็นภาษาไทยนะครับ เรื่องละครเรื่อง อะไรที่ ลูกมีเวลาไปทำการบ้านมาลูกจะไม่ค่อยเครียด รู้สึกดีใจแล้วโชคดีมากๆที่มีโอกาสมาถึงเมืองไทยนะครับ เพราะว่าถ้าลูกอยู่ที่อเมริกาลูกอาจจะไม่ได้เจอชีวิตอะไรใหม่ ๆ แบบนี้ มี <laughs> บทเรียนรู้เยอะมากที่เข้ามาทุกวันนะครับผม
อุ้ยแค่นี้ก็พูดชัดมากแล้วคือบอกเลยว่าเตยติดตามตั้งแต่เขาพูดไม่ได้
ครับ
พูดได้แบบงูปลาปลาจริงๆจนถึงทุกวันนี้คือพูดคล่องมากๆ เพราะฉะนั้นติดตามให้กำลังใจดูสำเนียงการออกเสียงการสื่อสารของเขาได้ในผลงานของเขาเรื่องนี้เลยคุณผู้ชมค่ะซีรีส์นายคะอย่ามาอ่อยคืนนี้เวลา 20:30 นทางช่อง GMM 25 นะคะแสดงคู่กับน้องมุกวรณิตเนี่ย
นี่ โอ้ยบางทีนะสำเนียงก็เป็นเรื่องหนึ่งเผลอๆกลายเป็นเสน่ห์ได้ด้วยแต่แววตาเมื่อ่สักครู่ผมบอกเลยคืนนี้ต้องมีคนโดนตกแน่นอนห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
ใช